เอ่อกลุ่มคนกลุ่มนึงเนาะ ชวน คนคนหนึ่งขึ้นเรือ มันไม่ได้คงขึ้นเล่นๆหรอก เรื่องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ มีเงื่อนงำทุกจุดอย่างนี้เนาะคือคือไม่ได้บอกว่าไอ้ผิดถูก มีเหตุไม่รู้
อืม
รู้แต่ว่าทุกทุกจุดทุกทุกที่มีเงื่อนงำผิดปกติทั้งหมดเลย
อืม
มันแปลกเกินไป เช่นว่า รูทของเรือปกติเรือจะออกมันจะต้องรู้ว่าจากไหนไปไหนถูกไหมฮะ
ครับ
นี่เรื่องธรรมชาติเขาจะรู้ว่าออกจากท่านี้จะไปวนตรงนี้แล้วกลับมาท่านี้อันนี้
อืมพาไปล่องเล่นๆขับเที่ยวกัน
ใช่เพราะฉะนั้นมันเป็นกฎหมายครับ ว่าต้องบอกรูทแต่นี่รูทก็ไม่รู้เนาะ ออกไปทำไมถึงไม่ต้องบอกรูทแล้วไปได้ แล้วคนที่อยู่บนคนที่คอยดึงตรงโป๊ะอ่ะเขาก็ได้ยินเขาก็เห็นอยู่ตอนที่มีภาพคลิปว่าเหมือนทะเลาะกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้อีก พฤติกรรมหลายๆอย่างที่มันแบบมันผิดปกติ ไปฉี่ด้วยอะไรเงี้ยเนาะอันนี้ไม่วิพากษ์วิจารณ์นะ แต่ลองนึกถึงว่ามีเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งเกิดขึ้น คนคนนั้นไม่ได้รู้สึกพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะไม่รู้มาก่อนว่าจะโดนเอาไปทำอะไรยังไง เจตนาของคนที่ไปทำที่พาไป ไม่ได้เจตนาถึงกับว่าฉันจะต้องเอาไปฆ่าไม่ใช่ แต่เพื่อ เอาไปให้ใครสักคนแบบเนี้ย เจ้าตัวรู้ก็ไม่พอใจพอไม่พอใจแล้วก็แบบ ไม่รู้จะทะเลาะอะไรกันหรืออะไรก็ไม่รู้จะตีกันก็ผมก็ไม่รู้อีก
อืม
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์พลาดพลั้งทะเลาะตีหรือเปล่าไม่รู้พอมันเกิดความผิดปกติพลาดแล้วก็ มีใครมาบอกว่าปล่อยไปจัดการไปอย่าให้เรื่องยาวออกไป เดี๋ยวเรื่องก็เงียบไปเองอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยถ้าเกิดพลาดปึ้งแล้วก็ปล่อยไป สักพัก นี่มันไม่ดีเว้ยกลับมาหาดีกว่าหรือทำให้เรื่องมันดูเป็นอุบัติเหตุดีกว่าอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ไง
อืม
ไม่รู้ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ
อ้าวพลาดเสียพอเสียปุ๊บ ก็จะเห็นว่า จะบอกว่าทุกทุกวินาทีหรือทุกนาทีก็ได้ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเรื่องเวลาเรื่องไปคุยกันเรื่องตรงนี้นั่นผิดปกติทุกเรื่อง
อืม
คือมันไม่มีความปกติอะ พอ
คือหมายหมายถึงว่าถ้ามันธรรมชาตินะเวลาเราคุยกันก็คือแบบว่าถ้าเราไม่ ไม่มุสาศีลห้าเราบริสุทธิ์พี่บี
เออ
มันก็จะมีความบริสุทธิ์ใจที่แบบสบายโล่งโปร่งโล่งสบายใช่ไหมที่บอกว่าเวลานะ
ใช่มันประหลาดอ่ะ อ่ามันมันประหลาดด้วยความที่หลักการของเรื่องนี้เราคิดแบบปุถุชนคนทั่วไปที่เรา ผมเชื่อว่าคนในโลกนี้คิดได้ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าหน้าที่เขาไม่ค่อยคิดนะขอโทษอาจจะดู inner ไปนิดนึงแต่รู้สึกว่า คุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะ คุณเป็นผู้พิทักษ์พิทักษ์สันติราษฎร์หน้าที่คุณคือรับใช้ประชาชน
อืม
ไม่ได้รับใช้ใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ เรื่องบางเรื่องมันเห็นแบบคือขอโทษนะเราจะมีสีตาสองตาอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันก็เห็นอยู่ว่ามันผิดปกติอะ มันต้องจัดการนะ มันต้องทำเอาง่ายๆนะ ประเด็นที่มันปึ้งขึ้นมาตอนแรกที่มันสะกิดใจผมก็คือว่าเวลาเกิดคดีขึ้น อันนี้แบบคดีอื่นด้วยนะ
อืมคดีทั่วไปลักวิ่งชิงปล้น
<coughs> พอเกิดคดีปุ๊บ ถ้าสมมติพี่ออฟเป็นผู้ต้องสงสัย
ครับ
บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ เอ้ยใช่ป่าววะ
อ่า เหมือนโคนันเลยโคนัน
ใช่ สิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องทำกับพี่ออฟคือ
สอบเรียกมาสอบ
สอบไม่ว่าไม่ให้ไปไหน
อืมต้อง
คุมตัวไว้ก่อน เพราะคุณ
มีเจ้าหน้าที่ดูพื้นที่
ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ครับ
เก็บไว้ สำรวจนู่นนี่นั่นว่าไป
อืม
เขาจะไม่ปล่อยพี่ออฟไปเด็ดขาด
อืม
ถูกไหม นี่คือหลักการ ปล่อยไปได้ยังไงอะ
อืม
สมมุติว่าพี่ออฟเป็นผู้ร้ายจริง สมมติพี่ออฟเป็นผู้ร้ายจริง เฮ้ย เราอาจจะเก็บอาวุธไว้แอบสมมติพี่ออฟเก็บอาวุธไว้อย่างเงี้ย
ครับ
เฮ้ย เขาปล่อยเราเว้ย เราก็เอาไปทำลายหลักฐานนู่นนี่ก็ว่าไป แล้วก็กลับมา
อืม
มันหายไปแล้วอะ
ของยิ่งน้อยลงเรื่อยๆหลักฐานยิ่งน้อยลงเรื่อย
เออ มันก็หาย ไอ้นู่นก็ช้า ไอ้นี่ก็ไม่ทำ ทั้งที่เขาเห็นกันทั่วโลก คนดูเป็นล้านวิว ไม่รู้กี่สิบล้านวิว แต่ พี่ๆท่านเขาก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
ก็ประหลาดเนาะ อ่ะพูดบ้าบอคอแตกไปหมดแล้ว ไม่ว่าเรื่องนิทานเรื่องนี้มันจะจริงไม่จริงมันสะเทือนใจอะไรมากก็ตาม บอกตัวก่อนว่าอย่าไปเชื่ออะไรผมนะ <coughs> ไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็ตาม
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย <coughs> เชื่อเหอะว่า ต่อให้เจ้าหน้าที่จะ ผลจะออกมายังไงก็ตาม <coughs> ผลจะออกมาบอกว่าประมาท เอ่อ ปรับนู่นนี่นั่น ติดคุกนี่นั่นออกมาประมาท สำนึกผิดแล้วลดโทษให้ ก็ได้
อืม
ไม่รู้ หรือจะบอกว่า อ๋อ อุบัติเหตุ ก็แล้วแต่ ไม่ว่ากฎหมายจะทำงานอะไรยังไงก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ไม่มีทางหนีพ้นเลยคือกฎแห่งกรรม
อืม
อืม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม กฎแห่งกรรมตามเราไปตลอด
ครับ
กฎแห่งกรรมไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร แต่เชื่อสิว่าสมมุติว่าพี่ออฟเป็นคนคนนั้นที่ทำจริงๆเนาะ
อืม
ไอ้สี่ห้าคนนั้นเนี่ยผมไม่รู้ ผมรู้จักเขาด้วยนะ สมมติ สมมติเฉยๆนะว่า สมมติพี่ออฟเป็นคนทำ พี่ออฟจะไม่ลืมเรื่องนี้ไปเลยจนวันตาย
ครับ
ถูกไหม
จริง
จะพยายามลบยังไง จะพยายามเจ๋งขนาดไหน จะมีเงินทุ่มขนาดไหน จะร่ำรวยขนาดไหนก็ตาม พี่ออฟจะไม่ลืมเรื่องนี้เลยจนวันตาย
ครับ
นี่แหละคือกรรมที่มันตามเราไปเปรียบเสมือนเงาตามตัว ไม่รู้จักจบจากสิ้น
อืม
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะใด จะเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นอะไรยังไงก็ตามอ่ะ รับรองอ่ะ มันจะฝังอยู่ในเนี้ย
ครับ
ไม่ได้แค่ในนี้ด้วยนะ แต่มันฝังอยู่ในเนี้ย
อืม
เออ มันจะหลอกหลอนด้วยตัวมันเอง คือไม่มีใครมาหลอกคุณหรอกนะ ไม่ต้องคิดว่าน้องเขาจะมาหลอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คุณอาจจะหลอกตัวเองไปจนวันตาย ไม่มีทางหลับสนิท
อืม
แล้วจะรู้ว่าบาปกรรมมันมีจริง
ครับผม
อืม อืมบอกให้รอให้กฎแห่งกรรมมันทำงานไม่ต้องรอหรอกกฎมันทำงานของมันโดยธรรมชาติ
อืม
กฎแห่งกรรมไม่เคยใส่ใจให้ใครมาเชื่อ ไม่เคยร้องขอหรือต้องการพิสูจน์ให้ใครมาเชื่อ เราก็จะรู้เองว่าหิวเรากินแล้วก็อิ่ม คุณไปทำอะไรไงมามันสะท้อนเข้ามาในใจอยู่เสมออยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องห่วงหรอก ผิดมันก็คือผิดอยู่แล้วใช่ไหมเหมือนเราคุยกันว่าทำความดีทำไมมันไม่ได้ดีเปล่าทำดีปุ๊บมันดีอย่างนั้นเลยมันจบมันไม่ต้องรอผล
ครับ
คุณทำชั่ว มันชั่วทันทีเดี๋ยวนั้นเลยคุณไม่ต้องรอรับผลหรอกมันชั่วทันทีเลย อืมความชั่วมันก็อยู่ในใจของคุณไปตลอดกาล
ครับ
แค่นั้นแหละ
อืม
เราดูกันได้เราก็อย่าไปอินไปด่าอะไรเขาเยอะเนาะไปร่วมมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมกับเขาด้วยอ่ะมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะนั้นกฎแห่งกรรมเขาบอกกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอคำว่ายุติธรรมเราเคยพูดเนาะมัน
ครับ ครับ
ตอนนั้นเล่าเล่านิทานเนาะ ตอนนี้ก็ยังเน้นว่า ภาคสองเหรอ
แต่นี่คือเหมือนอารมณ์ถ้าเป็นในตามคดีก็เหมือนแบบเออถ้า
หรือว่าตอนจบมีเรื่องสอน
อัยการควรจะต้องยังไงบ้างไหมแต่คือพอทนายความอะครับ
เรื่องนี้สอนให้รู้อะไรบ้างไหมครับ
ทนายเดชาก็จะคุยว่าแบบ ว่า
มีคติสอนใจไหม
เหมือนแบบ มันต้องมีหลักฐานใหม่ ถ้าไม่มีหลักฐานใหม่ก็ไม่มันก็เรื่องของคดีอะไรกันว่ากันไป
เออ กำลังนึกอยู่ว่าเล่านิทานอะไรดี
หรือว่าเรื่องนี้มีสอนใจอะไรได้บ้างไหมครับมีคติสอนใจว่า
จริงๆอ่ะเราก็ค่อนข้างเล่าไปเยอะเหมือนกันในนิทานครั้งที่แล้วแบบไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม เราก็ยังพูดได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเปล่าไม่รู้แต่ว่าก็จะบอกว่าจริงๆแล้วหลักฐานมันมีอยู่ทุกอย่างมันค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นที่ประจักษ์ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะแต่ว่า คนมันตั้งใจให้รู้หรือไม่ตั้งใจให้รู้ต่างหาก นั่นคือประเด็น แค่นั้นเลย แล้วก็ คือเรื่องราวต่างๆที่วิเคราะห์มาที่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่มีมูลอยู่แล้ว เนาะ โอ้ยพูดยากจัง อ่ะเสริมให้ได้แค่นี้แล้วกันว่า จะสาวให้ตายเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะไปสุดอยู่ที่หนึ่งเพราะว่ามันไม่สามารถไปถึงสูงที่สุด ไม่สามารถไปถึง คนแรกสุดได้อยู่แล้ว มันก็ได้แค่รองรองลงมาหรือคนที่ร่วมกระบวนการก็แค่นั้น ก็ยังเคยพูดอยู่ว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมเนาะที่รับรองว่าเจ้าตัวอยู่ไม่สุขแน่นอน คนที่ทำอะไรพวกนี้มันอยู่ไม่ได้แน่นอน มันเดือดเป็นร้อนแล้วก็จะเป็น เป็นกรรมคือเป็นเงาของการกระทำตัวเองไปจนวันตาย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยสิ่งที่ตัวเองทำไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดความระแวงคนรอบข้างที่อยู่ร่วมกันที่รู้เรื่องราวเหมือนกันว่าใครทำอะไรที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวคอยดูดิโดนกดดันมากๆเดี๋ยวมันหลุดมาเองอ่ะ พอมันไม่หลุดหรือมันก็ต้องระแวงกันแหละใช่ไหมว่าถ้าคราวนี้มันหลุดจะทำไงคนนี้จะหลุดทำไง แล้วเขาจะทำยังไงล่ะลองเคยดูในหนังไหมเวลาสมมุติแบบเหมือนโจรไปปล้นด้วยกันอะไรเงี้ยสี่ห้าคนมาเริ่มแล้วเฮ้ยอย่าพูดนะอย่าพูดนะ
อืม ก็รู้เออวางแผนวางแผนมันวางแผนด้วยกันนี่นี่มันในหนังในหนัง
อ่า เออแล้วก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวต้องพูดแน่เลยจะทำไงอ่ะ จะทำอะไรไหมจะปิดปากไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปใช่ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกัน
อืม ครับ
ก็คิดว่าถ้าจะทวงความ ยุติธรรม ก็ก็เป็นไปตามครรลองของธรรมชาติ ก็ทำไปดูเดี๋ยวสุดท้ายมันจะโดนกระเพื่อมเองสุดท้ายคนมันทนไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ตามเดี๋ยวมันต้องเกิดอ่ะแต่มันจะสาวไปได้แค่นิดเดียวแล้วสุดท้ายมันจะไปสุดอยู่ที่ที่หนึ่งมันไม่สามารถไปต่อได้แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
อืม แต่ก็ ก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วกันเพราะว่าไม่ว่าจะทำได้แค่ไหนก็ตามในแต่ละขั้นแต่ละตอนมันเจอตัวใหญ่ๆ ในระดับที่มันมีผลในการทำอะไรชั่วๆในประเทศนี้ พอสมควร ถ้าตัดไปได้สักคนสองคนเนี่ยมันก็เป็นการช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองไปได้เยอะเหมือนกัน
อืม
ก็เห็นด้วย
อืม
แต่ก็ ทำอะไรได้วะเนี่ย
อืม
มันทำอะไร
นิทานนะ